CMG Podcast.
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ CMG Podcast กับผมดร.พนการธานนท์นะครับเรายังอยู่กับเรื่องราวของสามก๊กผ่านหนังสือเรื่องสามก๊ก Romance of the Three Kingdoms ฉบับย่อเรียบเรียงโดยสาระบุญคงครับเดินทางมาถึง EP ที่ 52 มาติดตามกันต่อนะครับว่า EP นี้จะเกิดเหตุเรื่องวุ่นวายอะไรอีกบ้างติดตามได้ใน CMG Podcast วันนี้ครับตอนศึกชิงเมืองลำกุ๋น ฝ่ายเล่าปี่จัดแจงสิ่งของสำหรับเลี้ยงทหารให้ซุนเขียนนำไปให้จิวยี่ซุนเขียนก็เอาสิ่งของทั้งนั้นไปให้จิวยี่จิวยี่จึงถามซุนเขียนว่าบัดนี้เล่าปี่นายท่านตั้งอยู่ตำบลใดซุนเขียนจึงว่าเล่าปี่ตั้งอยู่ที่ปากน้ำเมืองอิวกังจิวยี่ได้ฟังดังนั้นก็ตกใจแล้วก็ให้ซุนเขียนกลับไปก่อนจิวยี่ก็กล่าวกับโลซกว่าเล่าปี่กับขงเบ้งมาตั้งอยู่เช่นนี้เพราะคิดจะชิงเอาเมืองลำกุ๋นเป็นมั่นคงเราจะว่ากล่าวกับเล่าปี่แต่โดยดีให้ทหารถอยไปไกลแดนเมืองลำกุ๋นถ้าเล่าปี่ไม่ฟังเราจะคิดกำจัดเสียแล้วจิวยี่ก็พาโลซกลงเรือรบไปหาเล่าปี่ฝ่ายเล่าปี่เมื่อรู้ว่าจิวยี่จะมาคำนับก็ปรึกษากับขงเบ้งขงเบ้งจึงว่าอันน้ำใจจิวยี่นั้นมิได้นับถือข้าพเจ้ากับท่านจะมาคำนับตอบโดยปกตินั้นหาไม่ได้ซึ่งจิวยี่จะมาบัดนี้เพราะมีความสงสัยว่าท่านจะชิงเอาเมืองลำกุ๋นเล่าปี่จึงถามว่าถ้าจิวยี่มาเป็นขบวนทัพเราจะคิดอ่านประการใดขงเบ้งจึงกระซิบบอกเนื้อความให้เล่าปี่ตอบจิวยี่แล้วให้ทหารจัดเรือรบออกไปทอดอยู่ณปากน้ำแม้เห็นจิวยี่มาโดยร้ายก็ให้ช่วยกันรบพุ่งป้องกันไว้พอคนใช้เข้ามาบอกว่าบัดนี้จิวยี่กับโลซกคุมทหารยกมาประมาณ 3,000 เล่าปี่จึงให้จูล่งคุมทหารประมาณ50ออกไปรับจิวยี่ถึงนอกค่ายแล้วแต่งโต๊ะเลี้ยงจิวยี่กับโลซกจิวยี่จึงถามเล่าปี่ว่าซึ่งท่านคุมทหารมาตั้งอยู่ที่นี่ท่านคิดจะยกไปตีเอาเมืองลำกุ๋นหรือเล่าปี่จึงตอบตามคำขงเบ้งกระซิบสั่งว่าข้าพเจ้ามาตั้งอยู่ที่นี่เพราะคิดว่าท่านจะยกไปตีเมืองลำกุ๋นข้าพเจ้าจะได้คุมทหารไปช่วยจิวยี่ได้ฟังก็หัวเราะแล้วว่าอันเมืองลำกุ๋นนี้เหมือนหนึ่งอยู่ในเงื้อมือเราแม้เราตีเมืองลำกุ๋นไม่ได้ท่านก็จงยกไปตีเอาเถิดเล่าปี่ได้ฟังดังนั้นจึงว่าจิวยี่ว่าทั้งนี้โลซกกับขงเบ้งจงเป็นพยานเราด้วยสืบไปภายหน้าถ้าจิวยี่จะคืนคำเสียเราจะได้อ้างท่านทั้งสองเป็นพยานเมื่อเจรจากันจนสิ้นความแล้วจิวยี่กับโลซกก็ลาเล่าปี่ลงเรือกลับไปเมื่อจิวยี่กลับมาถึงค่ายก็จัดทัพไปตีเมืองลำกุ๋นโดยให้เจียวขิมชีเซ้งและเตียงฮองยกไปเป็นทัพหน้าส่วนตัวของจิวยี่นั้นจะยกทัพหลวงตามไปภายหลังเจียวขิมชีเซ้งเต็งฮองก็ยกไปตั้งค่ายไว้ใกล้กับเมืองลำกุ๋น ฝ่ายโจหยินเมื่อทราบว่าเตียวขิมมาตั้งค่ายอยู่เช่นนี้แล้วก็ให้งิวคิมคุมทหาร500ออกไปรบกับทัพหน้าของจิวยี่งิวคิมรบกับเตงฮองได้5เพลง เตงฮองก็ถอยหนีและงิวคิมก็ขับม้าไล่บุกรุกไป เตงฮองเห็นดังนั้นก็หยุดม้าแล้วประกาศแก่ทหารทั้งปวงให้ล้อมงิวคิมเข้าไว้ งิวคิมก็สู้รบอยู่ในระหว่างทหารเป็นสามารถขณะนั้นโจหยินอยู่บนหอรบเห็นทหารเตงฮองล้อมงิวคิมเข้าไว้ก็ขึ้นม้าพาทหาร300รีบยกออกจากเมืองไปช่วยงิวคิมออกมาจากที่ล้อมได้ แล้วโจหยินก็คุมทหารเข้ารบพุ่งกับกองทัพเมืองกังตังต่อไปโดยมีโจซุนยกทหารหนุนตามออกมาช่วยรบ และเจียวขิมชีเซ้งเตงฮองต้านทานมิได้ก็พาทหารซึ่งเหลือนั้นถอยไป โจหยินก็มีชัยชนะก็พาโจซุนกับงิวคิมและทหารกลับเข้าเมือง ฝ่ายจิวยี่เมื่อทราบว่าเตียวขิมแตกทัพมาเช่นนี้จิวยี่จึงจัดแจงทหารจะยกเข้าตั้งประชิดเมืองลำกุนกำเหลงจึงว่าซึ่งจะยกเข้าตั้งประชิดเมืองลำกุนนั้นไม่ได้ด้วยโจหยินให้โจหองผู้น้องคุมทหารไปตั้งอยู่ณด่านอีเหลงบัดนี้กองทัพเราก็ยกล่วงด่านนี้มาแล้วโจหองรู้ก็จะยกมาตีกระหน่ำข้าพเจ้าจะขอไปตีด่านอีเหลงให้ทหารโจหองระส่ำระสายแล้วท่านจึงจะยกไปตั้งประชิดเมืองลำกุนทำการรบพุ่งสืบไป จิวยี่เห็นชอบด้วยก็จัดทหารให้กำเหลง 3,000 กำเหลงก็คุมทหารรีบกลับไปใกล้ด่านอีเหลงฝ่ายม้าใช้ก็เอาเนื้อความมาบอกแก่โจหยินว่าจิวยี่ให้กำเหลงยกไปตีด่านอีเหลงโจหยินจึงให้โจซุนกับงิวคิมคุมทหารลอบไปทางลัดจะได้ช่วยโจหองรบพุ่งป้องกันด่านอีเหลงไว้ให้ได้ โจซุนกับงิวคิมคุมทหารลัดไปถึงกลางทางแล้วให้ทหารรีบไปบอกโจหองว่าบัดนี้โจหยินให้เราทั้งสองคุมทหารยกมาช่วยให้โจหองเร่งยกออกมารบกับกำเหลงเราจึงจะตีกระหนาบเข้าไป ทหารมาใช้ก็รีบไปบอกโจหองโจหองได้ฟังดังนั้นก็มีความยินดีจึงให้จัดแจงทหารเตรียมไว้ ฝ่ายกำเหลงครั้นมาถึงด่านอีเหลงก็ตั้งค่ายประชิดอยู่โจหองเห็นดังนั้นก็คุมทหารเปิดประตูค่ายออกไปรบพุ่งเป็นสามารถแล้วทำถอยหนีไป กำเหลงก็เข้าไปตั้งอยู่ในค่ายอีเหลงฝ่ายโจหองซึ่งทำเป็นหนีไปนั้นครั้นพบโจซุนงิวคิมแล้วก็คุมทหารกลับมาล้อมค่ายอีเหลงไว้ จิวยี่ทราบว่ากำเหลงอยู่ในที่ล้อมเช่นนี้ก็ตกใจจึงให้ลี้บองเป็นทัพหน้าตนเองเป็นกองหลวงแล้วนำกำลังทหารไปช่วยกำเหลงส่วนที่ค่ายเดิมนี้จิวลี่ก็ให้เล่งทองกับทหาร10,000อยู่รักษาค่าย เล่งทองจึงกล่าวกับจิวยี่ว่าท่านใช้แล้วข้าพเจ้าไม่ขัดแต่ใน10วันนี้ข้าพเจ้าจะรับรักษาค่ายไว้ให้ได้ถ้าพ้นกว่านั้นเห็นจะเหลือกำลัง จิวยี่ก็ตอบว่า เราจะกลับมาให้ถึงใน10วัน เมื่อจิวยี่เดินทัพมาถึงกลางทางลีบองก็กล่าวกับจิวยี่ขึ้นว่า ด้านทิศใต้ของด่านอีเหลงนี้มีทางลัดไปเมืองลำกุนอยู่ทางหนึ่งขอให้ท่านแต่งทหารไปตัดไม้ล้มขวางทางไว้ให้มากแม้โจหองหนีไปทางนั้นเห็นจะได้ความลำบาก จิวยี่เห็นชอบด้วยจึงสั่งทหาร500นายไปทำตามคำลิบอง เมื่อจิวยี่เคลื่อนทัพต่อไปจนใกล้จะถึงด่านอีเหลง จิวยี่จึงปรึกษาแก่ทหารทั้งปวงว่าผู้ใดจะอาสาตีฝ่าเข้าไปบอกกำเหลงให้รู้ว่าเรายกกองทัพมาถึงแล้วให้กำเหลงรบหักออกมาเราจะตีกระหนาบเข้าไป จิวท่ายรับอาสาขับม้ารำง้าวตีฝ่าทหารโจหองเข้ามาถึงริมค่าย กำเหลงเห็นดังนั้นก็เปิดประตูรับจิวท่ายเข้ามา จิวท่ายจึงบอกเนื้อความแก่กำเหลง กำเหลงได้ฟังดังนั้นก็มีความยินดีจึงจัดแจงทหารเตรียมไว้จิวยี่ก็ขับทหารเข้ารบพุ่งกับโจหองเป็นสามารถ ฝ่ายกำเหลงได้ยินเสียงรบพุ่งอื้ออึงก็คุมทหารเข้าตีกระหนาบออกมาฆ่าฟันทหารโจหองล้มตายเป็นอันมาก โจหองโจซุนงิวคิมต้านทานมิได้ก็พาทหารหนีไปทางลัด จิวยี่ก็คุมทหารตามรบไป ทหารโจหองเห็นไม้ใหญ่ล้มขวางทางอยู่เช่นนี้จะหนีก็ไม่สะดวกจึงทิ้งม้าและอาวุธเสียพากันหนีไปแต่ตัว ฝ่ายโจหยินยกทัพหนุนมาพบกับโจหองรวมทั้งสมัครพรรคพวกแตกทัพมาเช่นนี้ก็พาโจหองและพรรคพวกกลับเข้าเมืองลำกุนแล้วปรึกษากันว่าบัดนี้เราเสียด่านอีเหลงแล้วเห็นเราจะป้องกันเมืองลำกุนไว้ไม่ได้ ก็ฉีกหนังสือซึ่งโจโฉให้ไว้ออกดู ครั้นแจ้งเนื้อความทั้งปวงแล้วก็ให้เอาธงขึ้นไปปักเรียงไว้รอบเชิงเทินให้ทหารทั้งปวงหาบตะพายอาหารทำประหนึ่งจะพากันหนีไปจากเมืองแล้วสั่งตันเกียวงิวคิมให้เปิดประตูเมืองไว้3ประตูให้ขุดริมประตูเอาดินเกลี่ยปากหลุมไว้อย่าให้เห็นรอยเมื่อทหารจิวยี่ยกมานั้นก็จะตกหลุมลงจึงจะจับได้โดยง่ายและท่านทั้งสองนี้ให้เกณฑ์ทหารเกาทันซุ่มไว้ทั้ง3ประตูแม้เห็นจิวยี่คุมทหารเข้ามาก็ให้รบป้องกันไว้พลางต่อได้ยินเสียงประทัดเมื่อใดก็ให้ทหารเกาทันช่วยกันระดมยิงจงกวดขัน ครั้นสั่งให้ทำการเสร็จแล้วโจหยินโจหองก็พาทหารซึ่งตะพายเสบียงนั้นทำเป็นหนีออกจากเมือง ฝ่ายจิวยี่ขึ้นดูบนหอรบเห็นโจหยินโจหองพาทหารตะพายเสบียงออกจากเมืองดังนั้นก็คิดว่าโจหยินโจหองจะหนีออกจากเมืองจิวยี่จึงลงมาจากหอรบแล้วเกณฑ์ทหารเข้ารบด้วยโจหยินโจหอง ทหารของทั้งสองฝ่ายก็สู้รบกันเป็นสามารถและโจหยินโจหองก็ทำเป็นถอยหนีไปทางทิศเหนือ จิวยี่ก็ขับทหารหนุนไปจนถึงชานกำแพงเมือง จิวยี่แลเข้าไปในเมืองมิได้เห็นทหารอยู่รักษาจิวยี่ก็พาทหาร50คนเข้าไปในเมือง ฝ่ายตันเกียวทหารโจหยินก็สรรเสริญความคิดของโจโฉ พอได้ยินเสียงประทัดก็ให้ทหารระดมยิงเกาทันไปเป็นอันมากแล้วตันเกียวก็ยิงเกาทันไปถูกขาซ้ายจิวยี่ตกม้าลง ชีเซ้งกับเตงฮองก็ช่วยรบป้องกันพาจิวยี่ถอยออกมาจากเมือง บรรดาทหารของจิวยี่นั้นก็ตกหลุมลงเป็นอันมากฝ่ายเทียเภาเห็นจิวยี่ถอยออกมาดังนี้ก็ตีม้าล่อเรียกให้ทหารทั้งปวงถอยกลับมา โจหยินกับโจหองเห็นดังนั้นก็คุมทหารเป็นสองกองตามตีกระหน่ำไป ฝ่ายจิวยี่เมื่อกลับเข้ามาในค่ายแล้วจิวยี่ก็ชักลูกเกาทันออกเสียแล้วให้หมอมารักษาแผลหมอจึงว่าลูกเกาทันนี้ใส่ยาพิษให้ท่านดับความโกรธเสียแม้มีความโกรธแล้วเมื่อใดพิษยาก็จะกำเริบขึ้นเทียเภาจึงสั่งให้ทหารรักษาค่ายให้มั่นคงแล้วห้ามนำความทั้งหลายไปปรึกษากับจิวยี่ถ้ามีเหตุสิ่งใดก็ให้นายทัพในกองช่วยกันรักษาจนกว่าจิวยี่จะหาย ขณะเมื่อจิวยี่ป่วยอยู่นั้นได้ยินเสียงทหารโจหยินมาร้องด่าท้าทายทุกเวลาจิวยี่พยายามระงับความโกรธด้วยกลัวว่าพิษยาจะกำเริบแต่วันหนึ่งจิวยี่ก็ไม่อาจระงับโทสะได้ท่านแม่ทัพใหญ่จึงใส่เกราะถือทวนขึ้นมาทหารทั้งปวงเห็นดังนั้นก็ชวนกันตามจิวยี่ออกมาถึงประตูค่ายทหารของจิวยี่และโจหยินก็ต่อสู้กันเป็นสามารถจิวยี่ก็เร่งขับทหารหนุนออกไปในขณะนั้นพิษยาก็กำเริบขึ้น จิวยี่ก็อาเจียนออกมาเป็นโลหิตแล้วตกจากม้าสลบลง เหล่าทหารจิวยี่ก็ช่วยกันรบพุ่งและป้องกันจิวยี่กลับเข้ามาในค่ายฝ่ายโจหยินก็ยกกองทัพกลับเข้าเมืองเทียเภาจึงถามจิวยี่ว่าเมื่อท่านอยู่ป่วยชนี้จะคิดอ่านประการใด จิวยี่จึงบอกเทียเภาว่าเราจะแต่งคนสนิทเข้าไปพูดจาว่าเราถึงแก่ความตายแล้วซึ่งจะอยู่ด้วยกองทัพนี้นั้นไม่ได้จึงหนีเข้าไปหาโจหยินโจหยินก็จะกำเริบแล้วยกมาตีค่ายเราเราก็จะทิ้งค่ายเสียแล้วไปซุ่มอยู่นอกค่ายเป็นสี่กองแล้วให้ตีกระหนาบเข้ามาก็จะจับโจหยินได้โดยง่ายเทียเภาเห็นชอบด้วยจิวยี่ก็สั่งทหารทั้งปวงให้ร้องขึ้นว่าจิวยี่ถึงแก่ความตายแล้วให้เอาธงขาวขึ้นปักหน้าค่ายทหารทั้งปวงนั้นให้นุ่งขาวห่มขาวสิ้นแล้วก็สั่งทหารให้ทำการตามที่คิดไว้ ฝ่ายโจหยินไม่ได้ทราบความลวงจากทหารนกต่อของจิวยี่แล้ว เวลายามเศษก็ยกทัพมาที่ค่ายของจิวยี่และทหารจิวยี่ที่ซุ่มอยู่ทั้งสี่ทิศ ก็กรูกันออกมาโจมตีกองทัพของโจหยิน โจหยินกับทหารทั้งปวงต้านทานมิได้ก็พากันแตกหนีไป ครั้นถึงเวลาเช้า จิวยี่จึงพาทหารทั้งปวงจะเข้าไปในเมืองลำกุน เรื่องราวกำลังเข้มข้นและสนุกเลยนะครับใน EP หน้ามาร่วมลุ้นกันต่อว่าหลังจากที่จิวยี่สามารถพาทหารเข้าไปในเมืองลำกุนได้แล้วจะเกิดเรื่องวุ่นวายอะไรอีกบ้างติดตามได้ใน CMG Podcast EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ